ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nutpinto ครับ วันนี้ยังอยู่กับช่วงสัปดาห์ Steam Next Fest ครับ เกมสยองขวัญใหม่ๆ ที่แบบว่ากำลังจะมาในปีนี้ ต่อแถวมาให้เราเล่นมากมาย นี่เป็นอีกเกมหนึ่งที่มีชื่อว่า A Twisted Place หรือว่าแปลเป็นไทยคือสถานที่ที่บิดเบี้ยวนั่นเอง มาในธีมแบบแดงดำน่ากลัวน่ากลัวดุๆมาเลยนะครับ แดงดำแบบนี้คล้ายๆบอร์ดเกมพี่เลยนะ Death Invitation นะครับ หลายคนถามหา gameplay ของมัน พี่นัทเล่นให้ดูหน่อย Death Invitation อยากดูมาก จะได้ตัดสินใจซื้อได้ถูก ตอนนี้ทางช่อง BGN นะครับ ปล่อยคลิป gameplay แล้ว พี่นัทไปร่วมเล่นอยู่ด้วย มีน้องน็อตโต มีน้องเคจากช่อง Double K ไปร่วมเล่นอยู่ด้วย ใครอยากดูไปดูได้ที่ช่อง BGN นะครับ นี่เดี๋ยวขึ้น thumbnail ให้ลองไปดูเลย รับรองสนุกอย่างแน่นอนนะอ่ะวันนี้เรามาเริ่มเล่นกันเลย ที่ที่บิดเบี้ยว เจอกับเกมเมอร์ที่เบี้ยวเริ่มมาครับ แกตัดสินใจมาที่นี่แล้วอย่างนั้นเหรอไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความสะดวกสบายของแขกของเรา ขอต้อนรับทีมต้อนรับของเราพร้อมจะรอรับนายอยู่แล้ว นี่ เคยทวินหาความตายบ้างไหม <laughs> เข้าใจแล้ว แกเป็นคนพูดน้อยสินะ หรืออาจจะเป็นเพราะแปรโดนเย็บปากปิดอยู่อย่างนั้นซะเลยพูดไม่ได้ ไม่ต้องห่วง ที่นี่เราทำกันแบบนี้แหละ เราแค่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับแก ทีนี้ได้โปรด ขอให้อยู่อย่างสนุกล่ะ นี่โดนเย็บปากอยู่ครับ บทที่1 The House บ้าน เมื่อกี้คือเจ้าของบ้านนะครับ เขาต้อนรับเราด้วยการทักทายเรามากมาย แต่เราพูดกลับไปไม่ได้สักคำเพราะเราโดนเย็บปากอยู่ครับ นั่นคือสิ่งที่เราเจอ นี่ตัวละครของเราครับ ปากน่าจะโดนเย็บอยู่จริงๆอะนะเล่นไงทำไมภาพมันสลับซ้ายขวาวะเฮียอะไรวะกดคลิกเพื่อ inspect หรือว่าสำรวจดูนะครับ ดูอะไรได้ นี่อะไรฮะอึ๊บกดที่เตียงเขาบอกว่ายังไม่ใช่เวลานอน ผมขอขยับหน้ามันมีช่องสี่เหลี่ยมบางอย่างอยู่ตรงนี้ โอเค แล้วมีอะไรที่ดูได้อีก ตุ๊กตาครับ เราได้ลูกตามา1อันจาก6อัน จากตุ๊กตาหน้าตาน่ากลัวเนี่ยนะ ไปกันดีกว่า อุ้ยเฮียนั่นมันอะไรอะเสียงเหมือนมีอะไรดังมาจากตู้นะครับ แต่ว่าผมเดินกลับมาก็ไม่เจอฮะกด E เพื่อดูไปข้างนอก มีคนโดนเสียบตูดทะลุปากอยู่นะฮะ นี่มันสถานที่แบบใดวะเนี่ย ต้องพยายามเอาเมาส์แบบเลื่อนไปทั่วๆ เพราะมันกดสำรวจได้ครับ ทุกอย่างที่นี่ดูเก่าแล้วก็ฝุ่นขึ้นหมดเลย มีทีวีอยู่ฮะ ทีวีมันไม่ยอมปิดอะมีเสียงคนเคาะประตูมาจากด้านหลัง หนังสือพิมพ์จากปี 1992 อะไรวะเนี่ย เหี้ยวะ What เมื่อกี้ก่อนเดินเข้ามาผมเห็นหน้าคนตรงกระจก นี่ฮะ นี่ครับ ตรงนี้ครับ มีคนแขนยาวๆไปยืนอยู่ตรงนั้น คือ ถ้าเราอยากเดินไปตรงโถงทางเดินเรากด W นะครับ แต่ผมยังไม่ไปนะ กดคลิกซ้ายเพื่อดื่ม ดื่มเหล้าเนี่ยเหรอ เราก็เลยดื่มวิสกี้เข้าไปนิดนึง กินปุ๊บแล้วจอซ่าเลยครับ ถ้ากินอีกอะกินวิสกี้เก่าๆเข้าไปอีก กินเข้าไปอีก กินเข้าไปอีก เรามันคอทองแดง ตรงนี้มีแจกันสวยๆอยู่อันนึง ประตูเข้าไม่ได้นะครับ มีชั้นหนังสือตรงนี้แล้วมีเศษกระดาษครับ เขาบอกว่ามันมีอาหารอยู่บ้าง แต่ว่าฉันไม่ได้กินมันเลย จนกระทั่งฉันหิวมากพอ จากนั้นฉันก็กินมันเข้าไป ถึงฉันจะรู้ว่ามันคืออะไรก็ตาม แต่ฉันก็ยังกินมันเข้าไปอยู่ดี พวกมันกินบ่อยมาก They นะครับ มีคำว่า they อยู่ แต่ไม่รู้ว่า they คืออะไรนะ พวกมันคือใคร They eat often Shit อาหารที่ว่าเนี่ย มันมีอาหารและจานว่างเปล่าอยู่ แต่คนหายไปไหนหมด และสิ่งที่พวกเขากินก็คือมนุษย์นี่แหละครับ เราก็เลยกินเนื้อที่ไม่รู้เข้าไปครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่มันมีแขนโดนมัดอยู่นะ เนื้อคนแหละ กูก็กินเข้าไปเรียบร้อย ไอ้เหี้ยไม่ใช่แขนนะ ขาปะ ชิบหายแล้ว นั่นถ้านี่คือขาที่โดนมัด เนี่ยจะเป็นอะไรที่เป็นส่วนสำคัญ แต่ถ้านี่คือแขน ข้างบนนี้หัวหายไปนะครับ ไม่รู้อะอะไรวะเนี่ยแล้วกูกดแดกไปแล้วด้วย เอามีคนอยู่ตรงนี้ครับ คุยได้กด E คุย ไม่ใช่ฉัน อะไรวะเนี่ย ค่อยๆสำรวจไปเรื่อยๆ มีเตาเผา แต่เราไม่มีอะไรจะทำอาหาร เผาไปก็ไม่ได้ เปิดเข้าไปอีกห้องครับ ตรงนี้มีกลิ่นเน่าๆนี่มันอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยมีแต่ศพเต็มเลยมึง ไม่รู้จะดูอะไรก่อนเลยอะเราได้แขนขวาของมนุษย์มา Human Arm ครับ แล้วกด E อะไรวะเนี่ยเชี่ยติดตาสัตว์อะไรอะมันคือหนังหน้าคนที่โดนแผ่ไว้ในถังขยะครับ แล้วผมเอาแขนไปเผา ดูเหมือนว่าในก้อนเนื้อนั้นจะมีกุญแจอยู่ครับ เราเลยได้กุญแจมาแทน อ๋อ กูเผาแขนแล้วได้กุญแจ อะไรวะเนี่ย สำคัญคือกูแดกไปแล้วไง กุญแจนี้จะเอาไปทำอะไรได้ครับผมลองเดินอุ๊ยห้องนี้เปิด ก่อนหน้านี้ไม่เปิดนะห้องเนี้ย รูปภาพนี้ก่อนหน้านี้มันอยู่ตรงนี้เหรอวะเนี่ย กูก็ว่าไม่นะ รูปเนี้ย ว้าย นี่กูต้องไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ย กุญแจเอาไปไขอะไรได้วะ ขอเช็คให้ชัวร์ว่าไม่ได้ใช้ตรงนี้นะผมจะได้แบบเข้าไปในทางเดินนั่นเลยนะครับ ก็ตาหน้าอย่างหลอนเลแซน กุญแจน่าจะไม่ได้ใช้ตรงนี้แหละผมว่าเราต้องไปทางเดินนั่นแหละครับ ภาพเกมแม่งอย่างหลอนเลยชิบหาย เอาละครับได้เวลาแล้วฮะ เรามาที่โถงทางเดินนะครับ มีเสียงเหมือนอะไรโยกอยู่อะ โอ้ยมีคนโดนแขวนอยู่ ยังอุ่นอยู่เลยอะ หีบ เปิดไม่ออกนะครับ คือพอมันเป็นภาพอย่างเงี้ยมันแบบไม่รู้จะมีอะไรโผล่มาบ้างนะตอนนี้ห้องนี้เข้าได้นะครับ แต่ยังไม่เข้า มีรูปภาพของพ่อแม่และเด็ก แต่ว่ามีใบหน้าสองใบถูกเผาไปแล้วเหลือแต่หน้าผู้หญิง ต้องเลื่อนเมาส์ไปให้ทั่วๆครับ มีข้อความบอกว่าศิลปะนั้นอยู่ในรายละเอียด Keep out ครับห้ามเข้า แล้วกูเปิดเข้าไป ปิดเถอะ ไอ้เหี้ยปิดแล้วผมปิดใส่หน้าเลยผมไม่อยู่แล้ว เหมือนพระจันทร์จะเป็นจันทรุปราคาด้วยนะครับ มันมีล็อกสองชั้นเราต้องการกุญแจอีกดอกนึง ไอ้เหี้ย สภาพ มันต้องเข้าห้องนี้ปะเนี่ย แล้วกลายเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแทนเกมแม่งแบบ มีอะไรในห้องนี้อ่ะ เราได้กุญแจอีกดอกหนึ่งมาครับ เสียงเหี้ยวะ โอ้โหย อะไรครับนั่นน่ะ หน้าเหมือนอีนี่เลย เฮียออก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  อยู่ไม่ได้แล้ว สัตว์เกมแม่งเวียดจัดเหมือนส่วนหนึ่งของกำแพงถล่มลงมานะครับเนี่ยไอเนี่ยคานอันเนี้ย เราจะเข้านะครับ อะไรวะน่ะ มีกระดาษอยู่ครับพวกมันอยู่ทุกที่เลยส่วนใหญ่พวกมันจะไม่สนใจฉันหรอกมันเมินฉันแต่บางตัวก็ไม่ฉันพยายามจะออกไปผ่านทางหน้าต่างให้ได้แต่ว่าพวกมันก็มองเห็นฉันตลอดเลยฉันเจอรูรูหนึ่งในกำแพงฉันจะลองพยายามลอดผ่านรูนั้นไปแล้วกันคำว่าเดย์ที่ว่าคือไอ้พวกนี้แหละพวกคนที่แบบว่าอยู่ในบ้านเต็มไปหมดส่วนใหญ่จะไม่สนใจแต่บางคนก็สนใจเรานะครับ หมายถึงนี่ด้วยหรือเปล่าเขาเนี่ย คุยไหม พวกมันกำลังตามหาแกอยู่ เฮียหายใจแรงมากพี่ เปิดแผ่นเสียง เพื่อ เอาเฮียห้องล็อกห้องล็อกชิบหายแล้ว นั่นเขาโอเคหรือเปล่าเขากำลังโดนแดกอยู่ กูด้วยปะเนี่ย เอาโอ้โหตัวโคตรใหญ่ ซ่อนไหนอะ พังไปดิ โอ้คุณไปซ่อนไหนได้วะ ตู้เหรอ ซ่อนแล้วครับ อะไรวะเนี่ย แล้วเราก็รอดออกมาแล้วทุกครั้งที่เรารอดออกมาจะมีรูปแปลกๆเนี่ยมาโผล่ตรงนี้ตลอดเลยครับจะรอดไหมถ้ากูกลับเข้าไปเนี่ย สภาพ แดกกันเองนะเนี่ยเอาดีๆ เดี๋ยวก่อนนะ ถังนี้มันเต็มไปด้วยขี้ faces คุยกับคนนี้ดูครับ แกมาถึงนี่ได้ไงอ่ะฮะนางนั่นยืนอยู่ตรงนั้นเป็นวันแล้ว ยืนนิ่งมากจนกระทั่งเพื่อนฉันแอบลอดผ่านไปได้คนหนึ่งพูดถึงใครผู้หญิงคนเมื่อกี้เหรอต้องลงไปห้องใต้ดินแล้วครับจังหวะนี้ เสียงอย่างลั่นเลยฮะ เฮีย ย่องสุดๆ จะให้กูลุ้นไปไหนเนี่ย จะขาดใจตาย แล้วเราก็เดินเข้ามาแล้วครับ วิธีการนอนหลับที่ดี เป็นความลับนะจ๊ะ ต้องเป็นความลับเสมออุ้ย นี่คือลูกตาลูกที่สองครับนี่คือคนที่พยายามจะแอบลอดลงไปในรูอะไรนั่นปะ รูปภาพมีคันโยกอยู่อะ ก่อนจะดูอย่างอื่นเราสำรวจให้ทั่ว โยก โยกแล้วไง กูโยกแล้ว แล้วเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้มีเตียงเน่าๆอยู่ไม่เหมาะกับการนอนแน่นอน น่าจะมีบางอย่าง อุ๊ย เราได้กุญแจมาครับ กุญแจเล็กๆ pick up a small key แค่นี้ แล้วถ้ากูกลับไป ต้องมีบางอย่างเปิดแล้วดิใช่ไหม เพราะเราสับคันโยกอะไรก็ไม่รู้อะ คันโยกที่ว่านั่น กูไปโยกอะไรมาวะ เสียงอะไรครับเนี่ย นี่กุญแจ กุญแจเปิดหีบ ผมไปโยกอะไรมาวะ ผมขอเข้าไปดูห้องนี้ก่อนนะ เข้าไม่ได้แล้วด้วยห้องนี้ ไม่ให้เข้า อ้าว ให้ไปไหน ผมใช้ทุกอย่างไปหมดแล้วด้วย โอ้ยมันมืดอย่างเงี้ย ทำไมมันเป็นทางเดินโล่งๆ ทำไมโต๊ะลอยได้ What the fuck เนี่ย สถานที่ที่บิดเบี้ยว ทุกคน ข้าวของลอยไปหมด รูปผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วฮะ อุ้ยเชี่ย ประตูนี้ล็อก ผมเดินมาตามโถงทางเดินนั่นนะครับ ที่นี่ที่ไหนอ่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย มึงทำอะไรกันวะ ฮึ อะไรอะลูกตาครับ นี่ไง มีบางอย่างแทงตาเขาอยู่ มีคนโดนขังในนี้ด้วย เขาไม่ตอบสนอง พระเจ้าบอกว่าขอให้มีแสงไฟ และนั่นก็คือแสงไฟ นี่คือห้องคุกใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ที่เอาคนมาทรมานอะนะ แม่งลอกหนังซะแห้งเลยอะมึง กูมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย เอ๊ะ พอจุดไฟครบ3ดวงเหมือนมีบางอย่างเกิดขึ้นครับ ได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ ต้องเป็นคำใบ้แน่เลยเนี่ย Let There Be Light เมื่อกี้จุดไฟครบ3ดวงครับ ทางลับเปิด แล้วทางที่ว่านี่พากูไปไหนเนี่ย รูนี่ปะเนี่ย ลอดผ่านช่องแอร์มา แล้วผมก็หมุนอะไรก็ไม่รู้ หมุนไปแล้วด้วย พอหมุนแล้วน่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ โทรศัพท์ดัง ฮัลโหล กูเห็นมึงนะ ความตายเป็นแค่จุดเริ่มต้น อ่าฮะ คานกลับมา แล้วเราก็ลงมาในบ่อน้ำ เมื่อกี้เราหมุนเอาน้ำออกจากบ่อครับ นี่กูกำลังจะไปไหนวะ สภาพกุญแจ แล้วกู สภาพบ่อ กุญแจประตูนู่นปะ ที่เรามาตอนแรกเลยปะ กูมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย ไอ้เหี้ยซ่อนไหนอะ ใต้เตียงครับ ให้ไวเลยมึง ชีวิตกูสมควรต้องไปทางไหนเนี่ยจังหวะนี้ ทางซ้ายเรายังไม่ได้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวขอเดินไปดูหน่อย เอ๊ะ เปิดได้ไหมอะ ได้แล้วนี่ไง ฮะ เชี่ยขนลุกอะไรวะเนี่ย เอ้า เดี๋ยว อันนี้คือจบ demo แล้วเหรอ แต่ผมเก็บลูกตาไม่ครบอะดิ คือต้องบอกว่าเกมอ่ะมันมีหลายบทแน่นอนนะครับ อันนี้คือบทที่1ที่เราเล่นเนี่ย ถามว่ารู้สึกยังไงกับ demo ตัวนี้ รู้สึกน่ากลัวครับ รู้สึกน่ากลัว รู้สึกน่ากลัว คือเกมมัน บรรยากาศมันไม่คุ้นเคย มันมาเลยแบบแดงดำมาเลยอะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมหน้าตา หรืออะไรก็ตามที่เราเห็นในเกมมันพาเราแบบขนลุกไปหมดอะดีไซน์ ใช้คำว่าดีไซน์แล้วกัน เกมดีไซน์มาดีแล้ว ดีไซน์มาน่ากลัวแล้วนะครับ การที่ตัวละครมันไม่มีหน้าตาหรือตัวอะไรเงาดำๆใบหน้าเบี้ยวๆบิดๆเงี้ยคือมันน่ากลัวแล้ว แต่ว่า demo มันจบแบบไม่รู้อิโหน่อิเหน่ไปหน่อย แต่ก็ว่าไม่ได้ demo คือ demo มันคือบทที่1ของทั้งเรื่องทั้งนั้น แต่เอาเหมือนแบบว่าเราต้องพยายามกลับไปหาที่นอนให้ได้เราถึงจะนอน ตื่นหรือไม่รู้ตื่นไหมเมื่อกี้มันจะโดนแดกหัวนะครับ ทั้งหมดนี้คือฝันร้ายหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆ ชื่อเกมคือ A Twisted Place หรือว่าที่ที่บิดเบี้ยวอะเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องรอดูเฉลยตอนตัวเต็มว่าเกมทั้งหมดที่เกิดขึ้นตอนนี้มันคืออะไรกันแน่นะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็ถือว่าได้ดู demo เกมเกมหนึ่งที่น่าสนใจแล้วกันน่ากลัวเลยอ่ะเออน่ากลัวเลยแล้ว puzzle ก็รู้สึกว่าไม่ได้หนักมากไม่ได้ยืดเยื้อมากเนื้อเรื่องมันเดินต่อไปเรื่อยๆอยู่มีเนื้อเรื่องไหมนะมีนิดหน่อยในเอกสารกระดาษโน้ตต้องรอดูแต่เขาไม่ยอมมีแบบ dialogue ขึ้นมาบอกหน่อยว่าเกมจบแล้ว demo จบแล้วรอติดตามตัวเต็มไม่สนใจเลยกูไม่สนใจมึงจะรู้สึกยังไงกูจบก็คือจบมึงอยากเล่นมึงรอซื้ออะไรประมาณนี้สื่อสารกันแบบนี้นะครับก็ตามนั้นคราวหน้าจะมีเกมอะไรมาเล่นให้ดูอีกรอดม <laughs> รอดมเลยรอชมไม่ดีวันพรุ่งนี้6โมงเย็นนะครับทางช่อง Nutpinto ที่สำคัญถ้าคุณอยากสมัคร member ช่อง Nutpinto คุณจะได้ดูคลิป Exclusive ดีๆก่อนใคร Exclusive นี่คือมีเฉพาะให้ member ดูเท่านั้นเกมดีๆทั้งนั้นระดับ Triple A เดือนนี้กำลังจะมาแล้วใครอยากดูสมัครรอไว้เลยนะครับแล้วก็ได้ดูไลฟ์สดได้ดูคลิปแบบไม่ตัดต่อได้เข้าช่องแชทได้เข้ากรุ๊ปไลน์ได้ใช้ Discord นั่นบ้าบอคอแตกสิ้นเดือนจับรางวัลด้วยสมัครได้เลยที่ปุ่มเข้าร่วมด้านล่างนี้35 บาทต่อเดือนเท่านั้นตกวันละบาทกว่าๆเป็นการสนับสนุนพี่นัททางตรงเลยนะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย